สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 พื้นที่ให้บริการทางการศึกษาจังหวัดปราจีนบุรีมี 2 อำเภอได้แก่ อำเภอกบินทร์บุรีและอำเภอนาดี มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน 111 โรงเรียน นักเรียนจำนวน 14,707 คน ได้ดำเนินการขับเคลื่อนการบริหารจัดการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 10 จุดเน้นและ 2 นโยบายเร่งด่วน และจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยใช้รูปแบบการขับเคลื่อนตามกรอบการดำเนินงานด้วย ปราจีน 2 สู่เป้าหมาย 5 คุณภาพ PRI2 to 5 Quality Model ซึ่งในปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ผลงานที่ประสบความสำเร็จในการขับเคลื่อนตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้แก่ การขับเคลื่อนระบบงานดูแลช่วยเหลือนักเรียนเชิงระบบ เพื่อเพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษาแก่ผู้เรียน ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 ได้ปรับเปลี่ยนกระบวนการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเชิงระบบ ด้วยการขับเคลื่อนดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ภายใต้แนวคิด เราจะดูแลช่วยเหลือนักเรียน จนกว่าจะไม่มีนักเรียนให้ช่วยเหลือ ด้วยการสร้างเครือข่ายจากทุกภาคส่วน โดยใช้นวัตกรรม PMIST Model รู้คนรู้ใจส่งเสริมแก้ไขพัฒนา ด้วยเครื่องมือ โปรแกรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สพป.ปราจีนบุรีเขต 2 ซึ่งดำเนินการตามกระบวนการและขั้นตอนของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ขั้นตอนที่ 1 รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ขั้นตอนที่ 2 การคัดกรองนักเรียน ขั้นตอนที่ 3 การส่งเสริมและพัฒนา ขั้นตอนที่ 4 การป้องกันและแก้ไขปัญหา และขั้นตอนที่ 5 การส่งต่อ ส่งผลให้สถานศึกษามีการพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น และได้รับรางวัล ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 15 โรงเรียน รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับเขตตรวจราชการ ระดับดีเยี่ยม อันดับ 1 ได้แก่ โรงเรียนเขาไม้แก้ว
บ้าน
ระดับดีเด่นได้แก่ โรงเรียนวัดจันทรังสีถาวร และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้แก่ โรงเรียนเขาไม้แก้ว
บ้าน
ทั้งนี้ส่งผลให้นักเรียนในสังกัดทุกคนได้รับความช่วยเหลือความคุ้มครองให้ปลอดภัยจากการใช้ชีวิตประจำวัน